สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับ ชโลมครับ ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องตลอดไปเป็นนิจครับ วันนี้อยากจะนำพระคำของพระเจ้า มาแบ่งปันแล้วก็หนุนใจพี่น้องทุกๆท่านเลยครับ ในสุภาษิตบทที่สามข้อที่ห้ากล่าวไว้ว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง ผมเคยอ่านเรื่องมิชชันนารีคนหนึ่ง ซึ่งเขาไปทำงานรับใช้พระเจ้าครับ ที่บนเกาะแห่งหนึ่งกลางมหาสมุทรแปซิฟิกครับ เขาพยายามแปลพระคัมภีร์ เป็นภาษาของคนพื้นเมืองครับ เมื่อเขาแปลมาถึงข้อความที่พระเยซูคริสต์ตรัสว่า ท่านทั้งหลายวางใจในพระเจ้าก็จงวางใจในเราด้วย ซึ่งปรากฏอยู่ในยอห์น บทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่งถึงสองนะครับ ปรากฏว่าไม่มีคำวางใจในภาษาของชนเผ่านี้เลยครับ ขณะที่กำลังหนักอกหนักใจและทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าอยู่นั้นครับ ผู้ช่วยคนหนึ่งของเขาก็เดินเข้ามาในเพิง แล้วก็ทิ้งตัวลงบนเก้าอี้ ใบใหญ่ครับ และพูดว่า ว้าว สบายจังเลย ในทันใดนั้นพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของมิชชันนารีคนนั้น ได้ด้วยความคิดทันที จึงแปลพระคัมภีร์คำว่าวางใจ คือการทิ้งตัวทั้งหมดลงบนพระเจ้าและพระเยซูคริสต์ครับ การวางใจหรือว่าการไว้วางใจในพระเจ้าคือการมอบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา แด่พระองค์อย่างสิ้นเชิงครับ ด้วยสุดจิตสุดใจด้วยสุดกำลังความคิดไม่เก็บงำอะไรไว้เป็นของตนเองครับ แม้แต่นิดเดียว ซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคำว่าสงสัย อายากอบอธิบายว่า ความสงสัยเป็นเหมือนคลื่นในทะเล คริสเตียนคนใดที่เป็นแบบนี้ครับ แสดงว่า มีสองจิตสองใจ ดังนั้นอย่าหวัง เลยว่าจะได้รับอะไรจากพระเจ้าเลยครับ เหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องเชื่อวางใจในพระเจ้าครับ อย่างแรกเลย พระองค์ทรงเป็นพระบิดา พระองค์ทรงรักเราทุกคนที่เป็นบุตรของพระเจ้าครับ อย่างที่สองครับ พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่น่าเชื่อถือ และเราสามารถไว้วางใจพระองค์ได้ครับ และอย่างที่สาม พระองค์ทรงดูแลและเอาใจใส่เราอยู่ตลอดเวลา พระเยซูคริสต์ครับได้อธิบายเรื่องนี้โดยยกตัวอย่างจากนกกระจอกและเส้นผมบนศีรษะของมนุษย์มาเป็นบทเรียนสอนใจครับ ให้เราตระหนักถึงพระทัยห่วงใยของพระองค์ครับ ในมัทธิวบทที่สิบ ข้อที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด กล่าวไว้ว่า นกกระจอกสองตัวเขาขายบาทหนึ่งมิใช่หรือ แต่ถ้าพระบิดาของท่านไม่ทรงเห็นชอบ นกนั้นแม้สักตัวเดียวจะตกลงถึงดินก็ไม่ได้ ถึงผมของท่านทั้งหลายทรงนับไว้แล้วทุกเส้น เหตุฉะนั้นอย่ากลัวเลย ท่านทั้งหลายก็มีค่ากว่านกกระจอกหลายตัว อย่างสุดท้ายครับเราสามารถเชื่อและวางใจในพระเจ้าได้อย่างแท้จริงครับ เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายในชีวิตของเราต่างๆเราดูตัวอย่างจากอับราฮัมที่เชื่อฟังแล้วก็ออกเดินตามสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้สิ่งที่พระเจ้านำเขา หรือว่าจะเป็นโมเสสที่ได้นำชนชาติอิสราเอลอย่างยาวนานในถิ่นทุรกันดารถึงสี่สิบปี โดยรองเท้าของเขาไม่ขาดเลยครับ นอกจากนั้นยังมีตัวอย่างที่ดีจากผู้รับใช้ของพระเจ้าอีกมากมายหลายคนทั้งในพันธสัญญาเดิม และพันธสัญญาใหม่ที่ได้สำแดงชีวิตแห่งการเชื่อฟัง การไว้วางใจพระเจ้าครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อที่สามถึงหกครับกล่าวไว้ว่า จงวางใจในพระยาเวห์ และกระทำความดีท่านจึงจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินและจะได้รับการเลี้ยงดูอย่างแท้จริง จงปรีดียินดีในพระเยโฮวา และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน จงมอบทางของท่านไว้กับพระเยโฮวาวางใจในพระองค์ และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ พระองค์จะทรงให้ความชอบธรรมของท่านกระจ่างอย่างความสว่าง และความยุติธรรมของท่านแจ้งอย่างเที่ยงวัน พี่น้องครับเมื่อใครก็ตามที่ไว้วางใจในพระเจ้า เขาก็พร้อมที่จะทำดีและมีใจชื่นชมดีครับและได้รับการเลี้ยงดูจากพระเจ้าโดยเฉพาะจิตวิญญาณด้วยครับและชีวิตของเขาจะประสบความสำเร็จ และเขาจะเป็นตามคำตรัสของพระเยซูคริสต์คือความสว่างแห่งโลกนี้ พี่น้องที่รักครับในค่ำคืนวันนี้ก็ขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังพี่น้องในการเผชิญ สถานการณ์โรคระบาดต่างๆเนาะเราเชื่อแน่ว่าเมื่อเราไว้วางใจพระเจ้านะครับด้วยสุดใจของเรา พระองค์จะทรงปกป้องเราและครอบครัวของเราครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับเราอธิษฐานด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงยิ่งสูงสุด โปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เชื่อและวางใจในพระเยซู ในการที่พระองค์จะทรงปกป้องเลี้ยงดูดูแลสมาชิกของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน ที่เขาจะวางใจและเชื่อในการทรงนำของพระเจ้า อวยพรและสถิตอยู่เหนือข้าพระองค์ทุกๆคน อยู่ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เราจะผ่านพ้นไปได้ รอจนกว่าวันที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมารับข้าพระองค์ทั้งหลายจึงขอมอบข้าพระองค์ทั้งหลายไว้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรครับ